ชีวิตจริงที่ยิ่งกว่าละคร จากเชลยพเนจรกลายเป็นราชินีที่สูงศักดิ์แต่ต้องปิดบังตัวตนอยู่ในความกดดัน แล้วอย่างนี้มันจะดีจริงหรือ
CGNTV.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะนำเราทุกคนเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกัน เติบโตทุกวันกับพระคำ วันนี้พบกับดิฉัน อาจารย์สมใจเชษฐพยัคฆ์ จะนำเราทุกคนเข้าเฝ้าพระเจ้าในพระธรรมเอสเธอร์ บทที่ 2 ข้อ1ถึง11
เอสเธอร์บทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 11
ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้ เมื่อพระพิโรธของกษัตริย์อาหสุเอรัสสงบลง พระองค์ทรงระลึกถึงวัชที และสิ่งที่นางทำอีก ทั้งกฤษฎีกาที่พระองค์ทรงออกเกี่ยวกับเรื่องนาง ข้าราชการของกษัตริย์ ผู้ปรนนิบัติพระองค์จึงทูลว่า ขอทรงให้เสาะหาหญิงสาวพรหมจารีที่งดงามมาถวายกษัตริย์ และขอกษัตริย์ทรงแต่งตั้งผู้แทนพระองค์ ในทุกมณฑลแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ ให้รวบรวมหญิงสาวพรหมจารีที่งดงามทุกคนมายังฮาเร็มในสุสาเมืองป้อม ให้อยู่ในอารักขาของเฮไก ขันทีของกษัตริย์ผู้ดูแลสตรี และขอประทานเครื่องสำอางแก่พวกนาง และขอให้หญิงสาวผู้ที่กษัตริย์พอพระทัยได้เป็นพระราชินีแทนวัชที คำทูลนี้พอพระทัยกษัตริย์ พระองค์จึงทรงทำตามนั้น ยังมียิวคนหนึ่งในพระราชวังสุสา ชื่อโมรเดคัย บุตรยาอี ผู้เป็นบุตรชิเมอี ผู้เป็นบุตรคิช คนเบนยามิน คือคิช ผู้ถูกเนบูคัดเนสซาร์ กษัตริย์บาบิโลนกวาดต้อนจากเยรูซาเล็ม ไปพร้อมกับเชลยและเยโคนียากษัตริย์ยูดาห์ ท่านได้เลี้ยงดูฮาดาชา คือเอสเธอร์ บุตรหญิงของลุงของท่าน เพราะเธอไม่มีบิดามารดา หญิงสาวคนนี้รูปงามและชวนมอง เมื่อบิดามารดาของเธอสิ้นชีวิตแล้ว โมรเดคัยก็รับเธอมาเป็นบุตร เมื่อรับสั่งของกษัตริย์ และกฎหมายของพระองค์ประกาศออกไป หญิงสาวมากมายก็ถูกรวบรวมเข้ามายังสุสาเมืองป้อม ในอารักขาของเฮไก เอสเธอร์ก็ถูกนำเข้ามาไว้ในราชสำนัก อยู่ในอารักขาของเฮไกผู้ดูแลสตรี หญิงนั้นเป็นที่พอใจ และเป็นที่โปรดปรานแก่เขา เขาจึงรีบจัดเครื่องสำอาง และอาหารส่วนที่เป็นของเธอ พร้อมกับสาวใช้ที่คัดเลือกแล้ว7 คน จากราชสำนักให้เธอ แล้วก็ย้ายเธอและสาวใช้ของเธอ ไปยังสถานที่ที่ดีที่สุดในฮาเร็ม เอสเธอร์ไม่ได้เปิดเผยเรื่องชาติกำเนิดของเธอ เพราะโมรเดคัยกำชับเธอไม่ให้บอกใคร ทุกๆวัน โมรเดคัยเดินไปเดินมาหน้าลานของฮาเร็ม เพื่อฟังข่าวคราวของเอสเธอร์ว่าเป็นอย่างไร และมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ
<laughs> เอสเธอร์บทที่2หลังจากที่พระนางวัชทีไม่เชื่อฟังกษัตริย์อาหสุเอรัสแล้วก็ถูกปลดออกจากตำแหน่ง แล้วก็บรรดาข้าราชการของกษัตริย์ก็ทูลเสนอว่าขอให้รวบรวมหญิงพรหมจารี มาให้กษัตริย์เลือกเป็นพระราชินีแทนพระนางวัชทีจากนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ก็มีพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือโมรเดไค ซึ่งเป็นเชลยชาวยิวเผ่าเบนยามินโมรเดไคเนี่ยมี ญาติลูกพี่ลูกน้องนะคะที่กำพร้าพ่อแม่ชื่อว่านางฮาดาชาหรือก็คือเอสเธอร์นั่นเอง โมรเดไคได้รับญาติคนนี้เนี่ยมาเป็นบุตรสาวบุญธรรมเอสเธอร์เป็นผู้หญิงที่สวยน่ามองนะคะเป็นผู้หญิงที่ดูงดงามมากแล้วก็เมื่อบรรดา หญิงทั้งหลายที่ได้รวบรวมมานะคะ เพื่อมา เสนอต่อกษัตริย์เอสเธอร์ก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ถูกรวบรวมมาที่ราชสำนักด้วยแล้วก็จะมีเฮไกเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ดูแลเธอ และเอสเธอร์เนี่ยเป็นที่พอใจหรือเป็นที่โปรดปรานของเฮไกที่เป็นผู้ดูแลเขาดูแลเอสเธอร์อย่างดีแต่ว่าเอสเธอร์ไม่ได้บอกถึงชาติกำเนิดของเธอให้เฮไกรู้เพราะว่าโมราเดไคกำชับไว้นะคะว่าไม่ให้เธอบอกใครทุกวันโมราเดไคก็จะไปเดินนะคะหน้าบริเวณที่ตรงนั้นเพื่อที่จะฟังข่าวของเธอเราไม่ทราบว่าพ่อแม่ของเอสเธอร์เนี่ยเสียชีวิตเพราะเหตุอะไรที่ทำให้เอสเธอร์กลายเป็นเด็กกำพร้านะคะและการเป็นลูกกำพร้าที่เติบโตมาไม่มีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพของทาสหรือเชลยในต่างแดนดูเหมือนจะเป็นชีวิตที่อาภัพเป็นชีวิตที่น่าเศร้ามากสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมคะนะแต่ ในเรื่องราวทั้งหมดนี้พระเจ้า ทรงสามารถที่จะใช้ชีวิตของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ดู อาภัพเนี่ยนะคะ ให้ กลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ทั้งต่อตัวเธอเองและทั้งต่อคนอื่นๆนะคะก็คือการที่เธอได้เข้ามาเป็นลูกบุญธรรมของโมราเดไคแล้วก็ในที่สุดได้ช่วยนะคะคนยิวจำนวนมากให้รอดพ้นจากการถูกทำลายพี่น้องคะ ถ้าหากว่าพี่น้องกำลัง ประสบกับปัญหาหลายอย่างในชีวิตแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตของฉันมันย่ำแย่ชีวิตของฉันมันดูโชคร้ายดูอาภัพอะไรอย่างนี้นะคะ ขอ อย่าให้เรา ตัดสินชีวิตของเราเองโดยจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เรื่องหรือสถานการณ์หลายอย่างอาจจะทำให้เราดูเหมือนเราด้อยค่าเราด้อยโอกาสนะคะแต่ เมื่อชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ค่ะ พระองค์จะสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ในชีวิตของเรา เหมือนกับที่พระองค์ได้พลิกสถานการณ์ของเอสเธอร์จากเชลย ที่อาภัพคนนี้ในต่างแดนให้ ก้าวไปสู่เส้นทางของการที่จะเป็นราชินีได้นะคะ เราได้เห็นชัดเจนเมื่อเราอ่านในพระธรรมตอนนี้ว่าโมรเดคัยเนี่ยมีความคาดหวังสูงนะคะที่ได้ส่ง นะคะญาติคนนี้เนี่ยเข้ามา แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าถ้าหากว่าความจริงเรื่องชาติกำเนิดของเอสเธอร์เป็นที่เปิดเผยไปก็จะเป็นอันตรายใหญ่หลวงต่อเอสเธอร์อย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขายังต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของเปอร์เซียนะคะเรา อ่านดูเราอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าเอสเธอร์เองเนี่ยนะคะมีความคาดหวังในเรื่องนี้หรือเปล่าที่ถูกส่งเข้ามาในกระบวนการนี้เพราะว่าในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้บรรยายเรื่องนี้ไว้แต่จริงๆคิดว่า เธอเองอาจจะไม่คิดฝันนะคะว่าตัวเธอเองจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ก็คือการที่จะมีโอกาสที่จะเข้ามาสู่ตำแหน่งสูงสุดนะคะเป็นเหมือนกับสตรีหมายเลขหนึ่งของเปอร์เซียที่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ เธอถูกกำชับว่าถ้าหากว่าได้ไปอยู่ถึงจุดนั้นเธอก็ไม่สามารถที่จะพูดหรือ มีสิทธิ์มีเสียงใดๆได้ก็คือต้องปิดบังความจริงนะคะเกี่ยวกับตัวเธอเองนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากบรรดาขุนนางดีแค่ไหนก็ตามแต่ต้องปกปิดชาติกำเนิดของตัวเองนี่ก็นับว่าเป็นชีวิตที่อยู่ภายใต้ความเครียดและความกดดันไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะที่เราจะต้อง ไม่เปิดเผยนะคะเผลอที่จะทำอะไรออกไปที่ให้คนจับได้หรือว่าต้องอยู่ในความกลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขารู้ขึ้นมาว่าฉันเป็นใครเป็นชาติกำเนิดใดแท้จริงก็จะต้องถูกลงโทษได้นะคะก็เป็น สิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่เครียดและกดดันไม่น้อยแต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธอในเวลานั้นนะคะพวกเราเองที่เป็นผู้เชื่อพระเจ้าในปัจจุบันก็เช่นกันนะคะ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องกล้าหาญที่จะเปิดเผยตัวตนของเราเองในการที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะคะแต่สำหรับบางคนแล้วอาจจะต้องรอเวลานะคะเพราะว่าการเก็บเงียบไว้รอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะเป็นเวลาที่เราจะสามารถพูดได้อย่างมั่นใจ ในความเชื่อของเรานะคะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็เคยอยู่ในสภาพนี้ใช่ไหมคะเราอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็อาจจะเจอกับความกดดันถ้าหากว่าเราเปิดเผยความ การตัดสินใจของเราไปให้กับครอบครัวซึ่งอาจจะถูกแรงกดดันแรงต่อต้านอย่างรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ย มันก็เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีสิทธิอำนาจเหนือเราด้วย แต่ที่สำคัญก็คือว่าในระหว่างนี้ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่เปิดเผยตัวตน สิ่งที่สำคัญก็คือการสำแดงชีวิตก็คือการที่จะดำเนินชีวิตที่แตกต่างนะคะ การที่จะมีชีวิตที่แสดงออกมาให้เห็นถึงคุณลักษณะที่ดีงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลของพระวิญญาณต่างๆ ที่เราจะแสดงความรักความอดทนนะคะ การมีคุณธรรมที่ดีออกไปในระหว่างที่เรายังไม่สามารถพูดได้ นั่นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เมื่อในอนาคต เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมและเราจะเปิดเผยความเชื่อของเราก็จะทำให้สิ่งที่เราพูดมีน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเราได้สำแดงชีวิตที่ดีมาอยู่แล้ว พระเจ้าทรงทำให้เอสเธอร์เนี่ยเป็นที่ถูกใจนะคะของผู้ดูแลสตรี แล้วก็ทำให้เธอได้รับคำแนะนำที่ดี และนี่เป็นการปูทางที่สำคัญที่นำเธอไปสู่การเป็นราชินีในอนาคต นั้นเมื่ออยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วเราจะได้เห็นว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมนะคะ สิ่งที่จำเป็นหรือว่าบุคคลที่จำเป็นไว้ในชีวิตของเรา แม้คนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าก็ได้ แต่พระเจ้าจะจัดเตรียม สถานการณ์หรือคนเหล่านั้น เพื่อจะทำให้แผนการของพระองค์ในชีวิตของเราสำเร็จนะคะ พระเจ้าสามารถใช้ทุกอย่างที่จะทำให้ แผนการของพระเจ้าเดินไปนะคะ แต่ที่สำคัญคือเราต้องทำในส่วนของเรานะคะ ให้ดีที่สุดด้วยนะคะ ก็คือการสำแดงชีวิตที่ดีงามอย่างที่บอกไปแล้ว ซึ่งมีความสำคัญมากซะยิ่งกว่าคำพูดนะคะ เมื่อเราสำแดงชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงออกไปให้คนอื่นๆได้เห็นนะคะ เหมือนกับที่เอสเธอร์ เธอมีชีวิตที่ดีงาม งั้นไม่ว่าเธอไปอยู่ที่จุดไหน เธอก็เป็นที่โปรดปราน เป็นที่พอใจของคนอื่นๆ นั่นแหละค่ะ จะทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเรา เราไม่เพียงแต่เราเป็นพรต่อคนรอบข้าง เราอยู่ที่ไหนก็ทำให้คน ประทับใจ ให้เห็นคนเป็นให้กำลังใจให้กับคน ไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่ไหนก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนรังเกียจนะคะ แต่ขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าจะมีความงดงามทั้งภายนอกและภายใน ทั้งคำพูดและการกระทำในทุกที่ทุกแห่งที่เราอยู่ในทุกที่ทุกแห่งที่เราไปให้เป็นพรกับคนทั้งหลายนะคะ และเมื่อเรา มีโอกาสวันหนึ่งประกาศความเชื่อออกไปอย่างเข้มแข็งก็เราจะสามารถนะคะ เป็นคำพยานชีวิตที่ทรงพลังที่บอกกับคนอื่นได้ว่าเพราะว่าฉันมีพระเจ้าเที่ยงแท้ในชีวิตของฉัน ขออย่าให้เรามัวแต่ตกแต่งชีวิตภายนอกนะคะ แต่สำคัญที่สุดคือให้เราขอพระเจ้าช่วยให้เราจะ ได้รับการตกแต่ง การขัดเกลา การเปลี่ยนแปลงชีวิตภายในของเรา และสำแดงออกมาให้ทุกคนเห็น เหมือนกับที่เอสเธอร์ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน เธอเป็นที่พอใจ และในที่สุด นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของเธอ ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนจะเป็นเช่นนี้ค่ะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รักขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เห็นชีวิตของเอสเธอร์จากจุดที่ต่ำสุดที่เธอเป็นเหมือนกับเชลย ในต่างแดน ที่ดูเหมือนว่าไม่มี อนาคต แต่ในแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมหนทางเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ เช่นเดียวกันในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเช่นกัน เราทั้งหลายรู้ว่า ไม่ได้สำคัญอยู่ที่ว่าสถานการณ์ชีวิตของเรา หรือว่าสภาวะแวดล้อมคนที่อยู่รอบข้างเราจะเป็นอย่างไร และเรารู้ว่าสำคัญที่สุดคือพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่นำชีวิตของเรา พระองค์สามารถที่จะประทานสิ่งต่างๆ สิ่งที่จำเป็นเพื่อที่จะนำชีวิตของเราไปสู่จุดนั้นได้ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนจะตระหนักว่า หน้าที่ของข้าพระองค์คือดูแลชีวิตภายในอย่างดี แล้วก็ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนจะสำแดง คุณลักษณะแห่งความเชื่อ ความรัก ความหวังให้กับคนรอบข้างได้เห็น และพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ที่อวยพรในส่วนที่เหลืออย่างแน่นอน ก็ขอพระองค์ทรงโปรดได้รับเกียรติในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พี่น้องคะ ถ้าหากท่านได้รับพระพรจากการเฝ้าเดี่ยววันนี้ ช่วยกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ของ CGNTV ทวีพระพรแห่งพระคำของพระเจ้าให้ออกไปเป็นพระพรสู่ผู้คน ถ้าท่านมีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำใดๆ ส่งมานะคะ ให้กับทีมงานของ CGNTV เพื่อที่เราจะได้รวบรวมความคิดนั้นและพัฒนารายการของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ